พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว อุ้ย เห็ดระโงกดง
ดงแท้เด้อครับนี่ ออกสีน้ำตาลเลยเนาะ
จ้ะ ทางขึ้นภู ใส่ซะ ดอกใหญ่ ป๊าด
โชคให้หมานเด้อมื้อนี้
นี่จ้ะ สุดยอดเลย อ๋อ
สวยๆ งามๆ อีกแล้วเนาะ
จ้ะ มันสีมันจ้ะพี่น้อง
ลิปสติกอีกดอกหนึ่งที่สวยๆ งามๆ เนาะ
โพดนี่ น้อย อ้อ
ครับ โอ้ย
มันจังสี
สุดยอดได้จังสี
แม่น
โอ้ย แม่นอีหลีครับผม
ดอกเดียวแกงอิ่มเลยสามกุ้ง
โอ้ย
โพดแฮง
หลังเบิ่งหลังเบิ่งแข็งบ่เคาะเบิ่งน่ะ โอ้ คันได้เฮ็ดของหวานครับ
เดี๋ยวผมเก็บภาพกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเปิดเก็บภาพก่อนจ้ะ
เฮ็ดตาโลหมู่นี่คือคักแท้สาวฝน
สุดยอดเลยมา สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 1 สิงหาคม 67 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นไปซ่อมเบิ่งเทิงภูอีกเนาะจ้ะ พาลุ้นพาชมว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่ เพราะว่าเฮาก็สิไปฟ้าวๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่ายามแลงเฮาสิต้องไปเยี่ยมย่าอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะ แต่ว่าย่านี่ก็แม่ของช่างกุ้งเพิ่นดูแลอยู่จ้ะ สาวฝนก็หาเวลาไปเยี่ยม เพราะว่าก็เยี่ยมบ่ได้เบิดมื้อจ้ะพี่น้อง เขาเปิดเป็นเวลาเนาะจ้ะ ลาวก็อาการหนักอยู่จ้ะ ก็ถ้าลุ้นถ้าชมเห็ดนำสาวฝนกับช่างกุ้งเด้อจ้ะ ลางเทื่อสาวฝนกับช่างกุ้งก็อาจสิได้หยุดจ้ะพี่น้องจ้า ก็ถ้าติดตามไว้ สาวฝนก็สิแจ้งไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ แต่มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปซ่อมเบิ่งภูทางบ้านคำบาคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า น้อง ข้างทางขึ้นภู ใส่ซะ ดอกใหญ่ ป๊าด
โชคให้หมานเด้อมื้อนี้
นี่จ้ะ สุดยอดเลย
สาวฝน ทางไปภูครับ ทางไปภูสูงภูไกลเนาะ
จ้ะ
ขออนุญาตเก็บเด้อครับผม พอได้แกงอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
ถึงดอกบานแต่เพิ่นก็บานแข็งเนาะ
บานแข็งหุ้งบานจ้ะพี่น้อง
ครับ
อ๋อ สาวฝนยากบ่ได้มา มื้อเดียวเอง
ช่วงเห็ดออกบ่หลายเนาะสาวฝนเนาะ
ฝนตกดีคักจ้ะ ป่าหุ่มนะ
นี่ครับ อ้าว โชคหมานเด้อมื้อนี้
โอ้ย เกือบมาบ่ทันพี่น้อง จังได๋ล่ะจ๊ะ เอาอยู่บ่
บ่ เอาไว้เพิ่นกินซะ
มา ว้าว ไปตำป่นแซ่บๆ
สวยๆงามๆอยู่เนาะ
จ้ะ มันสีมันจ้ะพี่น้อง
มีสติอีกดอกหนึ่งที่สวยๆงามๆเนาะ
โทษนี่
เนาะครับ ละโงกแดงครับผม
เห็นไว้บ่ได้เลยนะจ๊ะ
ครับ เป็นละโงกบานสวยๆงามๆเด้อครับ ดอกแข็งอยู่เนาะ
บานใหม่จ้ะ
บานมื้อเช้านี่บ่ หรือบานมื้อคืนซะฝน
บานประมาณตี 3
ไป
เอา มารถเลย
ตี 3เลยบ่
ตี 3
ฮะ ลุ้นกันเบิ่งเรื่อยๆเนาะสาวฝนเนาะมื้อนี้
จ้า
สิบานสิส่ำใดครับพี่ หยอดในกระตาของ อ๋อครับ พามาเบิ่ง
เผิ้งขจรเนาะ
เห็ดเผิ้งสวยๆงามๆเด้อครับพี่
มา ยับมาเลย
อยากถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะสาวฝนเนาะ จ้ะ ออกคักแฮงภูนี่ <laughs> นี่ครับ คันเป็นหม่องละดอกสองดอกก็สิเก็บเลยนะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคันเป็นกลุ่มเป็นหมู่แนวนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ
เห็ดบดดินหรือเห็ดบักอึจ้ะพี่น้อง
ครับ เกิดหลายเกิดคักแฮงครับผมมื้อนี้
โอ้โห
บ่ถ่ายก็บ่ได้เนาะสาวฝนเนาะ เพิ่นเกิดคักแฮงเนาะ
เกิดคักแฮง
พู้น โอ้ยครับ สำหรับเห็ดไอ้บดดินเห็ดบักอึนี่เป็นจั่งใดสาวฝนรสชาติ
แซ่บจ้ะ แต่ว่าเวลาเฮาลวกไปเพิ่นสิดำ แต่รสชาติเพิ่นแซ่บ
แกงแซ่บแกงหวานคือกันเนาะ
แม่น
ครับ เห็ดบดดินหรือเห็ดบักอึ
เอาไปนึ่งจิ้มแจ่วจ้ะพี่น้องจ้ะ
ลักษณะเพิ่นก็คือคล้ายๆบักอึเนาะสาวฝนเนาะ ท้องออกเหลืองๆครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
สมบูรณ์ค่ะ
ใบยักษ์ๆ ว่ามันบักอึเลยบัดนี้ โอ้ย เป็นเงาเป็นเงาเลย
ออกซ้อนกันเลยเนาะ
แม่น
โอ้ย มีแต่รุ่นหนึ่งสุดยอดแฮง
หงายท้องขึ้นมาเบิ่งงามบ่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย
เหลือง
ยอดทั้งนอก โอ้ คือคักแต่เจ้าบัดนี้
อุ้ย
พออยู่เลยเนาะ พอแกงเลยบาดนี้
พอเลยเด้อเนี่ย
อุ้ย
พู้นอีกซะ
ใช่ละ
เทิง
ครับ ว่ามันสิเคิ่งตาอยู่บ่
กายเคิ่งแล้วจ้ะ
กายเคิ่งแล้วบ่ เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง เป็นจั่งใดหมู่นี่ <laughs> อุ้ยครับ พออยู่เลยครับหมู่นี่ เอา ร่วมเดินทางตามลุ้นเบิ่งอีกเนาะสาวฝนเนาะ ว่าสิโชคหมานอีกบ่ครับ เอาครับ
ขอเห็ดถ่านหน่อย
มาพ้อเห็ด
ถ่านหน่อย คือยังคือดอกใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย
สำหรับเห็ดภูสูงภูไกลเนาะสาวฝนเนาะ
โอ้ย
ภูบ้านคำบากครับ เห็ดถ่านก็สิดอกใหญ่ๆเนาะสาวฝนเนาะ
สมบูรณ์แฮงจ้ะ
บ่น้อยเด้อครับผม แต่ว่าชื่อเพิ่นน้อยเนาะ
เห็ดถ่าน
ดอกใหญ่ โอ้ย สวยงามเนาะ
เอ้ย นึ่งจิ้มแจ่วแซ่บหอม
แต่ว่าของเพิ่นดอกใสดอกงามเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
นี่หงายท้องขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆ นี่ครับ ดอกใสดอกงามเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน พี่ พี่ มันไปกองเป็นปูน นี่บ่
ข้างหน้านี่แม่นเบิด เอาได้บ่
เอาเด้อ
ครับ ส่วนมากถ้าเพิ่นเกิดอยู่ภูนี่เพิ่นสิเกิดเป็นกลุ่มจังซี่แหล้วเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ข้างหลังสาวฝนแม่นบ่น่ะ
แม่น
ไป นี่ครับ
นี่
บังใบไม้ก็ขออภัยในเด้อครับผม อ่ะ เก็บเลยสาวฝน
โอ้ย มียังไงค่ะมาสร้างกู นี่จูมเพิ่น
เดี๋ยวเด้อ ให้เบิ่งไกลๆ แน่ อ่ะ เก็บเลย ครับ ท้องใสสะอาดบ่ดำปานใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
สำหรับเห็ดถ่านภูนี่
ดอกงามดอกใสเลยจ้ะ
นี่ครับ
สาวฝนจนอดบ่ได้ต้องเก็บ เราก็สิคัดเอา
แม่นครับ
แม่นเบิด โอ้ย เสียดายเด้ บ่เห็นแต่มื้อน่ะ
อ่ะ เอาดอกนี้หงายท้องขึ้นมาเบิ่งนี่ครับ ดอกนี้ เฮาสิเอาไว้เป็นเสื้อต่อไปเนาะ
จ้ะ
ผมดอกใสดอกงามเลย โอ้ สุดยอดเลยเนาะ เป็นยังไงสาวฝน นี่ครับ
สะออนเห็ดถ่านไป
ปกติสีดำค่ำเนาะ
แม่น
แต่นี่เพิ่นใสคล้ายๆ ออก คล้ายเห็ดอีหยัง คล้ายๆ เห็ดอุ้งนกอยู่สาวฝน ลักษณะเพิ่น
แม่นจ้ะ สายพันธุ์เดียวกันละ
เนาะ เพียงแต่สีต่างกันเนาะ คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งนี่ เป็นเงาเลยนี่
น้อย อ้อ
ครับ
อุ้ย จังสี
สุดยอดได้จังสี
แม่น
โอ้ย ใบอ่อนเด้อครับ สุดยอดนี่ <laughs> ใบอ่อนหรือว่าปลายไผ่สาวฝน
อันซ้อน อันซ้อน
เอ้ย กำลังโผล่จากดินช้ำๆ เลยบาดนี้ งามเนาะ
จ้ะ
อ่ะ มีอีกบ่ ทางหน้านี่เอาได้บ่ เห็นไหม เห็นไหม เปิดขึ้นเบิ่ง เอาบ่ได้ คันเอาบ่ได้ เอาไว้เป็นเสื้อดิ
มาคัดเอาเนาะ
เนี่ย บ่ได้ดอกเนาะ
บ่ได้ บ่ได้
เห็ดถ่าน
นี่ดอกน้อย
ใส่ เก็บเลย ดอกใหญ่แฮงเนาะ เออ ครับ โผล่ขึ้นจากใบตองเลยเนาะ ดอกสวยๆ ครับผม
มีอีกจ้า
เอาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ได้จุ่มๆ ครับ เอา มีอีกบ่ ทางหน้าเฮาเป็นจังได๋
นี่กินแจ่วผู้เฒ่ามักแฮงเลย
สุดยอดแฮงเนาะ
นี่ดิ
ใส่ สำหรับเห็ดที่เฮาได้ว่าหันเห็ดบักเห็ดอันนี้เฮาก็เอาไว้ลดแล้วเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะใส่ตาไว้เลย
ใส่ตาไว้แล้วครับเพราะว่า กระตาเฮาค่อนข้างบ่ใหญ่เนาะ ระดับ 4-5 โลนี่แหละครับ
โอ้
เอาได้บ่นะเปิดใบใหม่ขึ้นเบิ่ง ครับ
บ่ได้จ้ะ
โอ้ยทางหน้าพุ่น
เป็นเพิ่งเนาะ
เป็นเพิ่งเลยครับ ในใบใหม่บ่มีเห็นหยังเด้อผมสิให้เบิ่ง เกิดค่าแข้งครับเทียบสำหรับเห็ดถ่านนี่ครับ ขอบคุณครับ นะพออีกกี่บ่สาวฝน ครับ มาเบิ่งอีกป่ะ
แต่เบิ่งเลยสามเห็ดถ่านนี่คือสมบูรณ์แห่งแท้
งามเลยเนาะ
จ้ะ เห็ดแสบเห็ดแสบ
เห็ดเพิงดำเห็ดเพิงทานเนาะ
จ้ะ
อีกดอกหนึ่งเด้อครับผม
เห็ดเพิงเดือด
บานสองครับ รุ่นนี้บ่ต้องยำนะสาวฝนเนาะ
ละลายเลยละลาย
เริ่มละลายเลยครับ เห็ดเพิงดำออกคู่ไปกับเห็ดถ่านเลยบ่เพิ่นนี่
ทิ้งคือกันเนาะ
แม่นครับ
ที่
ตำปนอีกแล้วครับผม สวยๆงามๆอยู่เนาะกำลังบานบ่
จ้ะ มือเดียวเองเนาะซางเนาะ
แม่นเอาเลย
เป็นสีเนาะ
แกงมื้อแรงนี่ละ
เรียน
พาเบิ่งเห็ดบานเห็ดสวยเห็ดงามเด้อมื้อครับมื้อนี้ <laughs> เห็ดละโงกแดงเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
บ่รู้ว่าสิตามหาพ่อบ่เนาะจูมเพิ่นเนาะสฝนเนาะ
เดี๋ยวให้เก็บบ่รู้จ้ะหรือสิบานเด้อ
แม่นครับทางหน้าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไกลๆนะครับเอาไปเป็นเสือเด้อสฝนเด้อ
จ้ะนี่ดิซะ ห้องไหวเพิ่นก็สิบาน ตัวนี้เป็นไข่ละโงกแดงเด้อจ้ะเป็นทงไว้ โอ้โหบานกับพอไข่เนาะสังเนาะ
แม่นครับ
จักแนวใด
เนาะสฝน เอาไว้เป็นเสือ
จะว่าหยังโอ้บ่แม่น
ทำพวกที่นั่น
ทำพวก เบบี้เฮ็ด
บ่ทันคักเด้อครับอยู่นี่เนาะ
เคยเก็บเกือบ50นะ
นี่ครับ
ค่ะสร้างก็ จ้ะ เอาอีกแล้ว
จะได้ครับผม
บานใหม่
หลุดละลายอีกแล้วเนาะ
ๆ
บานสวยบานงามอยู่เนาะ
คนหาบ่หลายนะสร้าง
แม่นครับ
ที่สี่เราจะสะฝนบ่เห็น
ไปบ่ทั่วเลยเนาะ
จ้ะ พี่ซะ พี่น้องออกหอดในทางสาวฝนขี่รถเตะเพิ่นพี่ โอ้ย
ครับ ผึ้งถ่านครับ เจ้าฝนบ่เห็น
บ่เห็น
ขออนุญาตถ่ายเป็นอันนี้เด้อครับ แต่ว่าเพิ่นออกเป็นหมู่อยู่ครับ หกแห่งพี่ครับ ป่าหกแห่ง โอ้ ดอกนี่ครับ แม่นดีครับผม
ดอกเดียวแกงอิ่มเลยสร้างกุ้ง
โอ้ย
โหดแฮง
หลังเบิ่งหลังเบิ่งแข็งบ่เคาะเบิ่งน่ะ โอ้ย หกครับเนาะ
โอ้ย
เอาออกมา ดอกใหญ่ดอกงามอยู่ตัวล่ะ
เจอแล้วสร้างกุ้ง
ทางไหน ยกเข้าไป ละ
โอ้ย เนี่ย โอ้ย เห็ดระโงกดง
ดงแท้เด้อครับนี่ ออกสีน้ำตาลเลยเนาะ
จ้ะ
สีช้ำๆเลย
สุดยอดเลยนะสร้างฮะ
แม่นแล้วครับ
แกงแซ่บแกงหอมเด้อจ้ะ ดงแดงดงน้ำตาล
ปีนี้บ่ทันได้เก็บดำอยู่เนาะ
แม่น
ดงดำบ่ทันได้เก็บเด้อครับ บ่รู้ว่าสินำหาพ้อบ่เนาะ เพราะหม่องเคยออกก็บ่เห็นเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า บ่ออก
ครับผม โอ้ย พิษจะถือกินเนาะ
จ้ะ พี่น้อง ผลงาน บ่แม่นคนเด้อจ้ะ ลิง <laughs> สร้างกุ้ง นี่กุ้งดีเหรียญคักเลย
ดอกจุ่มๆเลยเนาะ
เด้อเด้อ เบิ่ง มันดีเหรียญใส่แหน่ใส่จุ่ม
อู้ อยู่ใต้ฮากไม้
เดี๋ยวไปเอาตัวนี้ก่อน
เอาไปเป็นเสื้อแล้วมั้งเนี่ย
จ้ะ
เอาดอกเดียวก็พอแล้วเนาะ
จ้ะ
ใส่จูบไป เห็นนำมาเนาะ เอาขึ้นมาเบิ่ง
ไข่ละโงกขาว
สาวฝนสิได้ต้มจักหน่วยเนาะ
ลุ้นนำกันจ้ะ
ครับผม พาเบิ่ง แม่นบ่ โอ้ สุดยอดแฮง
พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว อุ้ย
โงกขาว
ย่างจนย่าง
โงกขาวละโงกยักษ์เด้อครับ
แต่ว่าบ่แนะนำให้ขึ้นมาเด้อจ้ะ
ครับผม
ย่างทั่วภูกำลังพ้อ
มาพ้อแล้วครับผม ก็โงกดอกใหญ่ๆ ไข่ใหญ่ๆ ครับ พามาเบิ่งความสวยความงามของเพิ่น ติดฮากไม้นี่ขึ้นบ่ได้นะ ผิดแต่หน่อยเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ไข่เขาไก่ไปเลยครับ ไข่ใหญ่
ชับชับชับเลย ปิดไปนะ
ครับผม เอา มาครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องสู่ผู้สู่คนบัด มาเบิ่งละโงกดอกนี้นำสาวฝน
ป๊าด ขึ้นแพ็คคู่
โอ้ย เป็นจั่งใดสาวฝน ได้อยู่บ่นี่ จัก 2 ขีด 3 ขีดนี่
ได้จ้ะ 2 ขีด
โอ้ย สุดยอดเลยเนาะ
ยอดเลยจ้ะ โอ้ย ตาโหลพี่น้อง มันดอกใหญ่แท้สร้างตัว อันนี้สาเลยเด้อจ้ะ เปื้อน เอาตัวนี้ โอ้ย อันกินนี่ ตาเหลือกก็จ้ะพี่น้องนี่
เลย
ข้ามตาเหลือกก็นะ โอ้ย ใหญ่แฮงพี่น้อง เบิ่งซอยสาวฝนติล่ะ ดอก โอ้ย โอ้ย ขา แข็งแรงจ้ะ โอ้ย พี่น้อง บาดนี้ พ้อของแท้แล้ว
ยังอีก
ใหญ่มาก
ต้องลองต้องชิมเบิ่งเด้อครับผม
จังสีก็เอาได้เด้อจ้ะนี่ ปุ๊บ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 
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
ใหญ่มาก
อุ้ย คำหนึ่งนี่
มันจะสีว่า
เอาอยากบอกถึงเลยเสร็จแล้ว เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง บังงามใหม่เด้อ ลูกหลานขอไปสาเด้อครับผม
โอ้ย ถึงบ่เอา
ลักษณะเพิ่นนี่ที่เป็นใหญ่ๆ ย้วยๆ นี่คือวุ้นเลยเด้อครับ แต่ว่ารับประกันเลยความแซ่บครับ คันได้เฮ็ดของหวานครับ
เดี๋ยวผมเก็บภาพกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเปิดเก็บภาพก่อนจ้ะ
เห็ดตาโหล หมู่นี่คือคักแท้ครับผม
เดี๋ยวเดินมาเอาตัวนี้ก่อนจ้ะ
โอ้ย ทางข้างนี่ครับ
เอามันดินเด้อ
เอาเลยบ่
เอาเลย
เป็นจั่งใดบัดนี้
อุ้ย ม่วน ใหญ่ปานนี้
ตาโล คือสุดยอดแท้เนาะ
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
ไปลาบ แล้วก็เฮ็ดของหวานบ่
แม่นจ้ะ
มีเมนูอื่นอีกบ่
จัก สาวฝนฮู้สองเมนูนี่แหละ
จะได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับ แนะนำกันเนาะ แลกเปลี่ยนกันเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าไผมีเมนูอิหยังแหน่เนาะ สำหรับเห็ดตาโลนี่เนาะ
จ้า
ครับผม เข้ามาพูดคุยกันครับ
ส่วนมากบางพื้นที่เพิ่นเคยกิน แต่ว่าเพิ่นบ่มีเด้อสาง เพิ่นบ่ออก
บ่ เอ้ย ใช่ล่ะ มีอีกบ่ ถ้าข้างนี่ก็แม่นตัวนี้ เอาก่อนบ่นี่
เอาจ้า สาวฝนบ่เห็น บ่ดิ้น มาปลาสูงเลยเด้อจ้ะ นี่ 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 มากินน้ำเห็ดตาโลบ่ โอ้ยเนาะ จะเป็นน้ำคน โอ้ย
สำหรับภูสูง ภูไกล ภูคำบากนี่ โอ้ย เห็ดสมบูรณ์แฮงเนาะ
สมบูรณ์
บ่ว่าแต่เห็ดหยังคันได้ออก ออกเป็นหมู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ภูมันแห้งๆ จ้ะ
แม่นครับ ก็สิมีแต่เห็ดตาโลนี่ล่ะ หมู่นี่ก็ปู้ย
นี่จ้ะ
สุดยอดเลย เอาครับ ขอเรื่อยๆ เลยครับ
ตัวนี้ยังบ่ทันเต็มที่เลยจ้ะ แต่ก็เอาได้
โอ้ย
เอามือกองเป็นหยัง
ตาใสบ่
บ่แน่สร้างกินเข้าไปตาใส เห็นเห็ดหลายคือเก่า เฮ้ย จ้า สาวฝนกับสร้างกุ้งพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จากขึ้นภูสูงภูไกลภูบ้านคำบากจ้ะพี่น้อง เห็ดกะจักออกทรงใด ไข่ก็มี จูมก็มี บานก็มี แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ
แต่ละโซนออกบ่คือกันครับ
แม่นจ้ะ สาวฝนก็หมานมีเห็ดถ่าน เห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งดำนี่แกงแซ่บเด้อ เขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งคือเห็ดเผิ้งเข้าถ่านจ้ะพี่น้อง แกงนี่กรุบกรุบกรุบดีแฮงจ้ะ นี่ เห็ดของเฮา แม่นจ้ะ แต่ว่าสาวฝนกับสร้างกุ้งก็คือสิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อจ้ะ เพราะว่าย่าลาวก็อาการหนักอยู่จ้ะ เฮาก็ต้องได้ไปเยี่ยมไปนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ
ถ้ามื้อใดขาดหายไปก็
เดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าข่าวก็บ่ดีปานใดจ้ะพี่น้อง ก็บ่ทันได้อยากเว้าปานใดจ้ะ เดี๋ยวสาวฝนก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆ เพราะว่าสาวฝนลงไปลงคลิปแล้ว สาวฝนก็ต้องไปโรงพยาบาลจ้ะ
ครับผม ก็จะได้ก็ฝากซอยเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานแหน่เด้อครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมช่องชีวิตให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ผมกับสาวฝนกะมื้อนี้ก็
ขอตัวกลับบ้านเนาะจ้ะ ครับผม สาวฝนก็ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวฝนกับช่างกุ้งแหน่เด้อจ้ะ จ้า สำหรับมื้อนี้สาวฝนกับช่างกุ้งขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ